แจกแผนเที่ยวฮานอย 4 วัน 3 คืนกับ 9 พิกัดทั้งแลนด์มาร์คสายมู ร้านอาหารกิจกรรมสายอาร์ต Day แรกเราเริ่มเดินทางจากกรุงเทพไปฮานอย บินตรงกับสายการบินไทยแบบ full service ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ
เรามาถึงกันช่วงค่ำนะ เสร็จแล้วก็ไปเช็คอินกันที่โรงแรม Dusit Le Palais Tu Hoa Hanoi
ห้องที่เราเลือกพักเป็นแบบ superior นะ แล้วภายในห้องเขาก็ตกแต่งไว้ได้สวยมากๆ แล้วก็มีfacility ให้ครบเลย Day ที่ 2 เราตื่นเช้ามาก็แวะมากินอาหารกันที่ห้องอาหารซอย เมนูอาหารเช้าเขาก็มีให้เราเลือกเยอะมากๆ ทั้ง American breakfast เมนูอาหารเวียดนามแล้วก็ไทย เสร็จแล้วเราก็ออกไปเที่ยวพิกัดแรกกันเลย เรามากันที่กิมเลียนพาโกด้า เมื่อก่อนที่นี่เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ริมทะเลสาบ แล้วก็อยู่ติดกับพระราชวังตือฮัว ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสถาปัตยกรรมไม้แบบจีนโบราณ ที่ด้านในเขาก็จะมีพระให้เราไหว้ขอพรกันด้วย พิกัดต่อมาเรามากันที่วัดเฉินก๊วก วัดพุทธที่เก่าแก่ที่สุดในฮานอย ที่นี่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็อยู่ใกล้กับเวสต์เลค ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องมาเช็คอินกับเจดีย์แปดเหลี่ยมสีแดง นอกจากจะมาไหว้ขอพรกันแล้ว เราว่าวัดเนี้ยก็เป็นอีกวัดที่มาเดินเล่นหรือว่าถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็สวยมากๆ แล้วเราก็มาต่อกันที่วัดกวานฐานอีกหนึ่งวัดศักดิ์สิทธิ์ในฮานอย คนจะนิยมมาไหว้ขอพรเทพเจ้าเสินหวูกันที่นี่ และสถาปัตยกรรมของวัดนี้ก็ผสมผสานกันทั้งจีน เวียดนามแล้วก็เต๋า ช่วงเที่ยงเรากลับมากินข้าวกันที่ร้านเฝอหลัว ร้านอาหารเวียดนามของที่โรงแรม เมนูที่เรามาลองก็คือเฝอไก่ รสชาติเราว่าอร่อยถูกปากแถมสดชื่นสุดๆ หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็แวะมาที่บัตจัง หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงในฮานอย ไฮไลท์ของหมู่บ้านนี้ก็คือบัตจัง Pottery Museum ที่เขาจะรวบรวมทั้งงานศิลปะงานเซรามิกเอาไว้หลายแนวเลย แล้วที่นี่เขาก็เป็นทั้ง museum แล้วก็ที่ทำเวิร์กช็อปเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะ Day ที่ 3 เราเริ่มวันกันด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อปกันที่โรงแรม กิจกรรมนี้ก็คือ Silk Painting เป็นศิลปะการวาดลงบนผ้าไหมที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์ของเวียดนาม ช่วงบ่ายๆเราออกไปเดินเล่นกันย่าน Old Quarter เรามากันที่ถนนฮางไก่หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Silk Street ย่านนี้เป็นหนึ่งย่านในฮานอยที่เราว่าครึกครื้นมากๆ เพราะทั้งสองข้างทางก็จะมีทั้งร้าน local ที่ขายงานศิลปะ ร้านอาหาร คาเฟ่ แล้วก็ร้านขายของฝาก มาเดินเล่นกันที่ย่านนี้ได้เพลินๆเลยเป็นหนึ่งย่านที่เราชอบมากๆ ช่วงเย็นเราแวะมากินข้าวกันที่ร้านอาบัน Mountain Dew ร้านอาหารพื้นเมืองเวียดนามที่เขาเป็นแบบ local fusion แล้วที่ร้านเขาก็ยังได้รับรางวัลมิชลินด้วย เมนูของที่ร้านก็จะมีเมนูทั้งอาหารเวียดนามทั่วไป หรือว่าเมนูฟิวชั่นที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนแต่เราว่าก็อร่อยดี Day สุดท้ายของทริปนี้เรามาเริ่มวันกันที่ร้านบุ๋นชื่อดังในฮานอย ร้านนี้มีชื่อว่าบุ๋นจ๋าเฮืองเลียน หรือที่หลายคนชอบเรียกกันว่าบุ๋นจ๋าโอบามา เมนูเด็ดของที่ร้านก็คือหมูย่างหอมๆกินคู่กับเส้นบุ๋น พิกัดต่อมาเราไปต่อกันที่วิหารวรรณกรรม ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติที่แรกของเวียดนาม ด้านในก็จะมีทั้งสวนศาลาแล้วก็โซน museum เล็กๆด้วยนะ ที่สุดท้ายของทริปนี้เราแวะมาที่ป้อมจักรพรรดิถังหลง ที่นี่เป็นทั้งป้อมปราการแล้วก็พระราชวังโบราณของราชวงศ์เวียดนาม แล้วที่นี่ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ส่วนด้านในเราจะได้เห็นทั้งกำแพงเมือง ประตูโบราณแล้วก็พระราชวังเก่า ใครเป็นสายประวัติศาสตร์ก็ลองแวะมาที่นี่กันได้นะ แล้วนี่ก็คือแผนเที่ยวฮานอย 4 วัน 3 คืน ใครมีแผนเที่ยวเวียดนามแล้วอยากลองหาที่เที่ยวใหม่ๆ save คลิปนี้แล้วเที่ยวตามเรามาได้เลย